ตก100 บาทเท่ากันครับ
สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ
ติดเลย
ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนปุ่มนะคะ เครื่องนี้เป็น Realme C3 นะคะ
งั้นเดี๋ยวผมใส่ ES2603
อันนี้ด้านหลังนะคะ ปุ่มด้านข้างที่พูดถึงเนี่ยก็คือปุ่ม ตรงนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ
เป็นรุ่น Reno 11 นะครับ Reno 11S รุ่นนี้ ชื่อรุ่นใหม่
ปุ่มเนี่ยมันกดไม่ได้นะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ หรือว่าใครที่ใช้งานมานักเนี่ย พอถึงอายุการใช้งานในระยะหนึ่งนะคะมันก็จะเริ่มกดยากก่อน
เดี๋ยวติดฟิล์มกระจกให้นะครับ
ทำไมถึงกดยากกดไม่ไปนะคะ
ไหนป้านอยู่
ต้องกดแบบจิ้มแรงๆนะคะ จิ้มแบบเอาเล็บจิกเลยนะคะ มันถึงจะทำงานนะคะ พอกดไปกดมามันก็ กดไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นปุ่มเก่านะคะ ตัวที่เสีย นี่ ลูกยางมันเสื่อมสภาพนะคะ
4:30
เดี๋ยวเรามาลองกดปุ่มดูนะคะ นี่ กดได้แล้วนะคะหลังจากเปลี่ยนไป
4:30 หมดแล้วเนี่ย
ใช้งานได้นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ
เฮ้ยเตยไปไหน
นี่นะคะ อันนี้เป็นที่ปุ่มด้านนอกนะคะ มันก็จะแกะง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นปุ่มด้านในนะคะ มันก็ จะแกะค่อนข้างยากนะคะ โอเคนะคะ โอเค
มาเริ่มพันยังไง
หรือของลูกค้าคนไหนนะคะ ใช้งานมาหลายปีนะคะ หรือว่ากดบ่อยๆ กดแรงๆ มันก็จะทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ นี่ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนปุ่มนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ